BRV น่าเล่นไหมหรอ มันเป็นรถครอบครัว มีทั้ง ห้า ที่นั่ง เจ็ด ที่นั่ง ต้องบอกว่ามาตัวแรกน่าจะปี สิบหก สองพันสิบหก เนอะมาต่อยอดจาก Honda Jazz นี่แหละ แต่ว่ามีความคล้ายแต่ไม่เหมือนนะ คือเป็นเครื่องตัวเดียวกันพันหน้าเหมือนกัน เป็นรถที่ผลิตอินโด ข้อดีก่อนก็คือห้องโดยสารกว้างกว่าแจ๊สนิดหน่อย แล้วก็นั่งได้ เจ็ด คน อันนี้คือข้อดี พับเบาะได้หลายรูปแบบ ขนของได้เยอะนะครับ แล้วก็ประหยัดเพราะว่าพื้นฐานเป็นเครื่องพันห้าที่ค่อนข้างเสถียรใช้ง่ายอะไรถูก ออกตัวก็พุ่งใช้ได้ในเมืองเหลือๆวิ่งทางไกลพอได้ อาจจะไม่ได้ถึงกับดีนักเท่าเครื่องพันแปดแต่ก็พอได้อยู่นะครับ ส่วนข้อด้อยก็คือด้วยความเป็นรถอินโดเนี่ยงานประกอบอาจจะไม่ได้ปราณีตมาก การประกอบเส้นสายอะไรเนี่ยแจ๊สจะเนียบกว่าดีกว่า ช่วงล่างแจ๊สอาจจะนุ่มกว่าด้วยนะ BRV อาจจะช่วงล่างไม่ได้ถึงกับนุ่มมากเหมือนแจ๊สแต่ว่าจะได้ตัวฐาน body ที่สูงกว่าหน่อยอาจะลุยน้ำได้มากกว่านิดนึง แต่ก็ไม่ได้สูงมากนะแล้วก็ด้านหลังก็อาจจะกว้างกว่า ถ้าใครเป็นสายพลุงพลังสายชอบขนสัมภาระแนะนำซื้อตัว ห้า ที่นั่ง มันจะมีเบาะแค่ สอง แถว ด้านหลังนี่จะโล่งเลยเหมาะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าตามตลาดนัดชอบโยนของเข้าออกขนของอะไรเยอะๆ แต่ว่าไปขนหนักไม่ได้นะฮะเพราะว่ามันเป็นขับล้อหน้าอ่ามันไม่เหมือนอเวนซ่านะคุณจะไปขนแบบตะบี้ตะบัน เพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงความคุ้มค่าก็คือได้ไซส์ที่กว้างกว่านั่งได้เยอะกว่า แต่ว่าเออวัสดุอะไรอาจต้องทำใจด้วยความเป็นรถอินโดนะ